ถ้าผมผิดเกินสามครั้งนะ ผมบอกเลย คุณคุณสั่งผมอะไรก็ได้คุณ
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เออเออ โอเคค่ะก็ป้าสวัสดีค่ะทุกคนวาชาดาชามาแล้วค่ะ เย้ ทุกคนคะ เราเป็นคนไทย เราบอกว่าเกิดมาพูดภาษาไทยแล้วนะคะ ภาษาไทยยังไงแบบเป็นสิ่งที่ต้องติดตัวทุกคนมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วชาแล้วจะบอกเลยว่าชาค่อนข้างที่จะมั่นใจกับความสามารถในการใช้ภาษาไทยของตัวเองมากๆ ผมมาภาษาไทยเกรดสี่ผมเป็นหมอภาษาผมผมเป็นทุกอย่างสติปัญญาผมที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทย ดีเลิศมากที่สุดในโลกยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเสียอะไรสีเขียวเสียอะไรสีเขียวเสียอะไรสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเคยอันนี้ป่ะเอ่อตอนเด็กๆอะที่ที่เราจะได้เอ่อเขียนไทยอะเขียนตามคำบอกอะที่แบบว่าคุณครูเขาจะแบบว่าอ่าคำที่หนึ่งเป็นคำนู้นคำนี้อะไรเงี้ยแล้วให้เราเขียนตาม วันนี้เราจะมาทำแบบนั้นกันค่ะ แต่ว่าคุณครูของไอช่าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็น Google Translate ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเสียงนะคะจากคุณ Google Translate เนี่ยแบบว่าคอยบอกให้ไอช่าสะกดตามไอช่าจะสะกดคำไทยที่เขาพูดออกมาเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าไอช่าจะทำได้ทั้งหมดกี่คำ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยผมพร้อมแล้ว เออ
รังสรรค์
อันนี้คำแรกถูกไหม รังสรรค์
รังสรรค์
รอเรือแม่อากาศงองู สอเสือรอเรือรอเรือคอควายกะลั่น อย่าบอกนะว่าผิดแล้วอะ
ถูกต้อง <laughs> เย้
คุณคุณชะงักค้างเหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยรังสรรค์รังสรรค์
โอเค
create ต่อไป
create
ขึ้นฉ่าย
หู
ขึ้นฉ่าย
ไม่ใช่อะไรคือคำนี้เป็นคำที่เป็นคำที่ยาก เป็นคำที่ยากไอ้ถ้าจำได้ว่ามันไม่ได้สะกดแบบนี้มันไม่ได้สะกดว่าใช่ มันคอควาย
อ่า
อ่าสระอือไม้เอกนอหนูฉอชิง
สายอ่ะ อ่า
แล้วก็สระเอก
ไม่เอก
ไม้เอก
สระเอก
ไม้ ไม้เอก
สระอาเออ
สระอายอยักษ์
คำตอบ
คำตอบ
ผิด
เอ้าเฮ้ย
<laughs> ขอไข่
เอ้า แล้วทำไมตอนนี้ผมคอควายคุณอืออ้า อ้า
ผิดผิด
มงกุฎ
มงกุฎมอม้า
อืม
งองูกอไก่สระอุดอชดา
ถูกต้อง
yes yes เนี่ยเรื่องดอดอชดาตอประตักเนี่ยผมผมบอกเลย
ดาษดื่น
ดาดดื่นดอเด็กสระอาสอบรสีดอเด็กสระอือ สระเอกไม้เอก <laughs> นอหนู
ถูกต้องเอ
แดดดื่นเย้ สระเอก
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 ไม้เอกไม้เอกไม้เอกไม่ใช่สระมันเป็นวรรณยุกต์ <laughs> โนสระแต่อย่างใด
เว
เท้าความ
เท้าความเท้าความ
อืม
ต้องเป็นเท้าที่แบบเท้าอ่ะเท้าเลยอ่ะทอทหารสระเอาอ่ะแล้วก็ไม้โท
อ่า
แล้วก็คอควายวอแหวนสระเอามาม่าความเท้าความ
ต้อง
เย้
เอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยขึ้นชงขึ้นใจผมแพ้ผมแพ้แค่ขึ้นใจเท่านั้นแหละ
ไหลไหลไหลโอเค
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ขัดสมาธิ
ขัดขัดสมาธิใช่ไหม
อีกที
ขัดสมาธิ
ขัดสมาธิ
อ่า
ขอไข่ ไม้หันอากาศดอเด็กอาสอเสือมอม้าสระอาทอทงสระอิ สระอิ
ถูกต้องสระอี
สระอิ สระอิ
สระอี โอเค
คือคือเวลาจำอ่ะเวลาจำจะจำว่าเอ้ยขัดสมาธิเวลามันเขียนเขียนเหมือนขัดสมาธิแต่ว่าอ่านว่าขัดสมาธิแล้วก็เออส
ถูกต้อง เฮ้ย
สมาธิสระอิ
เอ้ย
สระอิ
มุมสวัสด
ฮะ
อีกทีอ่ะ
มุมสวัสด
คำว่าอะไรอ่ะ
งูสวัสด์
อ๋องูงูนึกว่ามูสวัสดคืออะไรงูสวัสดที่เป็นโรคใช่ไหม
งูงู แล้ว ใช่ใช่ใช่อ่ะสะกด
อ๋ององูสระอูแล้วก็สอเสือวอแหวนแหวนอากาศเด็ก
อ่า ถูกต้อง
เอ อ
โอ้โห
ตอนตอนแรกกะว่าจะอะไรมูสวัสดแบบว่ามอม้าสระอูแล้วก็สวัสดแบบอรุณสวัสดิ์เลยใช่ไหมมันมีคำนั้นอยู่บนโลกด้วยเหรอ
<laughs>
ถ้าผมผิดเกินสามครั้งนะผมบอกเลยคุณสั่งผมอะไรก็ได้คุณ
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เออเออสามผมไม่สามไม่สาม
<laughs> สามแล้ว
แต่ตอนเดินไปหนึ่งแล้ว
โอ เค
เย้
เจียระไน
เจียระไน
อ่า
โจจานสระเอีย
อ่า
รอเรืออารอเรือสระอาแล้วก็สระไอไม้มาลายนหนู
ถูกต้องเอ้
เอ้ ย
ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
จัตุรัส
อีกทีอ่ะ
เอาละ
จัตุรัส
จะเออจัตุรัสจัตุรัสมันมีไม่หันอากาศตรงจัดไหมอะ
เอาไม่รู้ไม่รู้อ่ะลองสะกดดู
ทำไงดี
ลองดูลองดู
ทำไงดี โจจาน
เอ๊ะเน็ตขาดปะวะ
ไม่ไม่ อาจอจานแหวนอากาศต่อเต่าสระอุรอเรือแหวนอากาศสอเสือ
ถูกต้อง โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเริ่มแล้ว
โห มือมือเปียกมือเปียกเหงื่อแล้วจุดเนี้ย
เริ่มแล้วโอเค
เอ้ยยังยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
มัธยัสถ์
โอ้ my god
อีกสักที
มัธยัสถ์
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
ประหยัดมัธยัสถ์
อ่า
มอม้าแม่นอากาศทอธงยอยักษ์แม่นอากาศสอเสือทอถุงการัน
ถูกต้อง
<laughs> อย่าเว้นนานใจจะวายค่ะใจจะวายใจจะวาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีมาดีมาดีมัธยา
ประหยัดมัธยัสถ์อ่ามาเวลาผมจำผมจำอะไรรู้ป่ะ
จำว่า
มัธยสถิต
มัสยอ๋อเป็นทริคเป็นทริค
ใช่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 
มัคคุเทศก์
อ๋อมาคุเทศ
อ่า
มอม้าหมายอากาศคอควายคอควายสระอุสระเอทอทหารสอ สลากอไก่กะลัน มัคคุเทศกึ
ถูกต้อง <laughs> มันเทศกือ
มัคคุเทศกึ
โอ้โห
บอกแล้ววิธีจำอันเนี้ยทุกคนเอาไปใช้ได้นะคะไปใช้ได้นะมัคคุเทศกึ
ดู สกือ
สันนิษฐาน
สันนิษฐานสอเสือหมายอากาศนอหนูนอหนูสระอิสอบฤษีทอสันฐานสระอานอหนู สันนิษฐาน
ถูกต้อง
ย่า
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ย่า ย่าวู้
<laughs> เฮ้ย
วู้
แหมนึกว่าจะแม่งอุต้ส่าห์เพิ่มเลเวลแล้ว
วู อ่า
เฮ้ย
เจตนารมณ์
โห เอาละ
เจตนารมณ์
โอ้ยตรงเนี้ยมันมันคือเจตนาลมยะหรือว่าเจตนาลมนะ <laughs> เอาล่ะ
เอาแล้ว
เอาล่ะ เจตนาลมมาจากคำว่า เจตะกับอารมณ์หรือเปล่าเออเออใช้ใช้ใช้ความสมาร์ทสุนที่เข้าสู้อ่ะเริ่มต้นก่อนเลยสระเอ
เกิดเกิดเกิดสันนิษฐาน อ่า
จอจานตอเต่า นอหนูสระอารอเรือมอม้า นอเนนกะลัน
ถูกต้อง
เจตนาลมนะไม่ใช่เจตนาลมยะ
ขมักเขม้น
ขมักเขม้น
เอออ่ะอีกสักที
ขมักเขม้น
ขมักเขมน
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่
<laughs> เฮ้ยจะจะขากอะไรหรือเปล่า
คอ พอดีพอดีค้างคอค้างคอ
ค้างคอโอเค
ขอไข่ สระอะมอม้าแม่นอากาศกอไก่สระเอขอไข่มอม้าไม่โทนอหนู
ถูกต้องโอ้โห
วู้ ขมักเขมน
ขมาเขมน มือ
มาสายเดียวกับเจตนาลมนะ
ลงมานะโอเค
และมัคคุเทศกึ
มัน
กิจลักษณะ
ว้าว
ว้าวอีกสักที
กิจลักษณะ
กิจจลักษณะเอาละ กอไก่สระอิจอจานจอจานสระอะ
ต่อต่อ
ลอลิงแหวนอากาศกอไก่สอวรสีนอเนนสระอะ
ถูกต้องโอ้โห
คือคือเมื่อกี้ตอนตอนที่ตอนที่จอจานสระอะเหลือบมองเหลือบมองทีมงานนะแบบ ขอดูขอดูหน้าหน่อยว่าเขาแบบหน้ายังไงถ้าหน้าเริ่มแบบหน้าเริ่มแบบ
เอ้ยนี่นี่นี่อะไรนี่ผมเก็บอาการอยู่
แบบเอ๊ะ แล้ว อ๋อเหรอ
ประติมากรรม
ประติมากรรม
อีกสักที
ประติมากรรม
ปอปลารอเรือสระอะตอเต่าสระอิมอม้าสระอากอไก่รอรอหัน มอม้า
ถูกต้อง
เอ อ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาเว้ย
บอกเลยถ้าเกิดว่าผิดเนี่ยผมไม่ต้อง อย่าเรียกผมว่าไอสิกาวจนโรธ
เฮ้ย
ให้เรียกว่าไอชาแทน
อ้าว <laughs> ไอเวรผิดอีกแล้ว
โลกาภิวัตน์
เอออีกสักที
โอ้
โลกาภิวัตน์
เอาเลย
โลกาภิวัฒนะ
ใช่เปล่า
อา สระโออะลอลิงสระโอกอไก่สระอาพอสำเภาสระอี
อ่า
วอ วอแหวนหางอากาศทอพุทธเท่านอหนูก็รั่น
ใช่เปล่า ผิด
เอ้า
ผิดไม่ใช่ทอเท่าต้องต้องเวลาเขียนเป็นตอเต่านอน
อ้า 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 อ้าจริงปะเนี่ย
จริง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 
โอ้คำนี้มั่นใจมากเลยนะโลกาภิ
ใช่ใช่ใช่
ปฐมนิเทศ
ปฐมนิเทศปอปาต่อสันฐานมอม้านอหนูสระอี
เออ
<laughs> ตอนอาหารสระเอสอ สลา
<laughs> สอนอะไรนะ
สอสลา
สลา ถูกต้อง
เอ้ ย
เฮ้ยเอาแล้ว
คือคือที่ตายก็คือสอแล้วสออะไรดีคือคือภาพแบบภาพมันขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าสออะไรสอ <laughs> สออะไร
<laughs> สอนอะไร
บำเหน็จบำนาญ
หืม
<laughs> อีกสักที
บำเหน็จบำนาญ
เฮ้ยมันต้องมีหอหีบไหมอะ
ไม่รู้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 
เฮ้ยทำไงดี
ไม่รู้ไม่รู้
ทำไงดี ทำไงดีอันนี้คำสุดท้ายป่ะหรือว่าเกือบสุดท้าย
อีกเกือบแล้วเกือบแล้วใกล้แล้ว
บอใบไม้สระอำ
อ่า <laughs>
อะบออัมบัม
อ่า
สระเอ เอาหอหีบด้วยดีไหม หอหีบนอนหนู
อ่า อ่า
เลขแปดจอจานบออัมบัมแล้วก็นอหนูสระอายอยิง เอาเลยเอาเลย
ถูกต้อง
โอ้ ย
ถูกอยู่เอาละคำสุดท้ายอันนี้คือแบบเตรียมมาคิดว่า
ยากยากสุดละชา
น่าจะเป็นแบบเอ่อ last boss
ลาสบอจริงเหรอเดี๋ยว
<laughs> last boss
เจอขึ้นช่ายกันอีก <laughs> ผมบอกเลยขึ้นช่ายเนี่ยลาสบอที่สุดแล้ว
กเลวราก
มี
อ่ะอีกสักทีแล้วกัน
กเลวราก
กันเลวราก
เออ
กอไก่ ดูดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อนเอ้ยหน้าหน้าหน้าเขาเข่งขรึมเข่งขรึมว่าใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่านะกอไก่ สระเอ <laughs> ยังเข่งขรึมอยู่รอจุฬา วอแหวน รอเรือ สระอากอไก่
ผิด
<laughs>
<laughs>
ไหนอะ
สระกอไก่
โอ้ยถูกแล้ว
ไม่เมื่อกี้บอกรอดอชฎาไม่ได้บอกรอจุฬา
อืมผมบอกว่าโรจุลา
ใช่หรอ
ใช่
เอ้ย
ผมบอกว่าโรจุลา ไม่งั้นมันก็กลายเป็นกระเดวล่างดิคุณ
<laughs> โอเคโอเคอันนี้ให้อันนี้ให้
ตกใจหมดเลย
โอเคโอเค ตายตายปล่อยไก่เลยทีเนี้ย โอเคถ
โอู
ก
เคเย้
เอ
ขึ้นใจ
ขึ้นช่ายแล้วกะโลกาภิวัตน์
อ่า
สองคำ
ตายตกอยู่สองคำแล้วเป็นคำที่ดูง่ายเลยนะขึ้นช่ายอ่ะขึ้นช่ายเอาจริงเอาจริงคือแบบว่าเจอเจอบ่อยมากแล้วทุกครั้งก็จะเขียนผิดทุกครั้งเลยขึ้นต้องขึ้นนะขึ้นข้างบน
เอ้ย อืม ใช่ใช่
ขึ้นข้างบนแล้วก็ชายขึ้นชายขึ้นชาย
ทั้งหมดสิบแปดคะแนน
ว้าว
อุ้ยเกรดสี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
ผมบอกเลยผมบอกเลยครับ
โชว์เทพซะแล้ว
สามารถติวอารับรับติวภาษาไทยให้ได้นะคะสำหรับใครที่มีความสนใจนะคะชั่วโมงละสี่ล้านนะคะ
เทรดเทรดบิตคอยมาเทรดบิตคอยมาซื้อของแล้วคุณ
เอ้ยอะไรนะเอ่อ เอ่อที่ที่จะมีงานวีมีตไงนาทีนาทีละนาทีละสี่ร้อยชั่วโมงหนึ่งก็
อืม
สองหมื่นสี่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ชั่วโมงหนึ่งสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เออชั่วโมงละสองหมื่นสี่เท่านั้นนะคะสำหรับคอร์สเรียนภาษาไทยนะคะของครูพี่ไอช่านะคะก็ใครสนใจก็อย่าลืมมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่าด้วยนะคะกิ้งกิ้งสำหรับใครที่มีคำอะไรแบบว่ายากๆมาอีกอะไรเงี้ยคุณเขียนเป็นคำอ่านให้ผมเดี๋ยวผมเขียนคำเต็มๆให้คุณเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจนนี่ บ๊ายบาย